สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ MC-CRAFTCHALLENGE นะ ไปหายไปตั้ง1ปี แล้วอยู่ดีกูก็โผล่มา ตกใจกันไปดิ ก็รอบนี้น่าจะกลับมาทำจริงจัง น่าจะไม่หายไปไหนละ น่าจะอยู่ยาวๆเลย นะ โอเค ลองมาดูกันว่ามีอะไรมั่ง เซิร์ฟนี้มันเป็นเวอร์ชั่น 1.17.1 ถึง 1.18 นะครับ เขาบอกว่าเข้าได้ทั้งคอมและมือถือเลยนะ ส่วนข้อมูลรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม นะครับผม โอเค ไปกันเลย นี่ตรงนี้มีเขียนอยู่นี่ อ้าว นี่ โอเค มันมี Survival MMO กับ Survival Main ไปเซิร์ฟคนเยอะดิ อุ๊ย เอ้า มาถึงก็บั๊กเลยจานสปาวก่อน อะไรนะกล้องส่องทางไกล เอาตัวผมไม่ได้เล่น Minecraft นาน ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรเลย เฮ้ย ใครเรียกวะ คืออะไรอะ อ้าว มาถึงกูก็โดนเจิมเลย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้ อ๋อ เซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันใหม่ มี quest ก็น่าจะเป็นโปรโมทแล้วเขาตามปกติ เลือกฉายา อุ้ย โห เสียงดังเกิน ผมเบาก่อน ฉายาแบบเสียเงิน แบบฟรี แบบพิเศษ เอาอะไรดีวะ CSL อ๋อ เป็นชื่อย่อ เอา Challenge ละกัน ชื่อจริงไปเลย อันนี้คือเลือกเพศ ชายไปนะครับ โอเค น่าจะมาทางนี้ทางเดียวเนาะ ไป อะไรเนี่ย เข้าได้ในโทรศัพท์เวอร์ชั่น อ๋อ เอาจริงผมไม่ได้แตะ Minecraft นาน ไม่รู้เรื่องเวอร์ชัน แล้วก็ไม่ได้ติดตามเลย กลับมาก็ โพสต์ลงกลุ่มเลย รับโปรโมทเซิร์ฟครับ แล้วก็มีเนี่ยคนนี้มา เซิร์ฟนี้มานะครับ ก็ผมเคยโปรโมทให้เขาไปแล้วรอบหนึ่งนะ คนนี้ เซิร์ฟดีมาก ผมจำได้ผมให้คะแนนเยอะมาก ผมกลับไปดูมา เดี๋ยวลองดูว่ารอบนี้จะทำให้เราผิดหวังไหม อัปเดต อ๋อ เซิร์ฟอยู่ในช่วงพัฒนา กิฟต์ ยังไม่มีของ เน้นการเอาชีวิตรอด จะไม่มียศบิน โอเค อุ๊ย ผมชอบมากเลย ไม่มีแจกเงินหรือของฟรีเนี่ย เดี๋ยวว่างๆผมอาจจะมา stream เซิร์ฟนี้นะ ไม่แน่ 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 เลือกสาย เลือกคลาส เลือกอาวุธ อ๋อ ผมจะเล่นเป็นสาย Paladin เนี่ยเป็น ผมจะเน้น speed แล้วกัน เอาอันนี้แหละ แล้วก็เลือกเป็นดาบ โอเค ติดต่อทีมงานได้ตามนี้ เดี๋ยวผมก็แปะข้อมูลไว้ เท่าที่เขาให้ผมมาแหละ Potion Protect Help ใช้งาน อ๋อ คำสั่งต่างๆ Discord โอเค โปรโมชั่นเดือนนี้ พลังโจมตี 30 กว่า มันเวอร์ไปไหม ผมไม่รู้นะ เพราะอย่างที่ผมบอกคือไม่ได้เล่นนานครับ ไม่รู้ว่า damage ประมาณนี้ เท่านี้ เท่านี้มันเวอร์ไปเปล่า ให้คิดกันเอาเองเนาะ ใครทำครบเวล10จะมีของรางวัลให้สำหรับ 10 พร้อมแล้วไปลุยกัน คืออะไรวะ ใครทำครบเลเวล10 อ๋อ เรารับ quest ก่อนใช่ปะ รายการ monster สัตว์ เวลาในการออนไลน์ อายุการใช้งาน ID เงินจำนวนของรางวัลอัปเกรด ตลาดโลก ผมว่า spawn สวยดีนะ อันนี้เป็นตลาดโลกก็คือ คนมาขายกันเอง ขายสินค้า เลือกเพศ ตลาดโลก ร้านขาย protect ร้านขายของ ร้านขายฉายา อันนี้น่าจะเป็นของแอดมินช็อป ไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้วมารีวิวงี้ก็ เอออยู่เหมือนกัน ยศเหรอ 300 บาท set home ได้ nick ได้ TP ได้ เปิดเมนู craft ได้ อันนี้ 500 ทับ back ได้ เปิดกล่อง Ender ได้ เปลี่ยนชื่อได้ ทับ heal ได้ เปิดทั่งได้ อ๋อ นี่พวกตลาดโลกพวกอะไรนี่คือ มันมีนี่ด้วยนี่หว่า นี่ไง ใช้ทับจำได้ ไอ้เหี้ยยศ1,200น่าสนใจ ตัวเรืองแสงเป็นไงวะ น่าจะเฟี้ยวน่าดู วาร์ป เดี๋ยวค่อยไป เราไปเช็คที่อื่นก่อน ผมรำคาญในตัวก็โดนเองมากเลย ปรับตรงไหนวะ control ป่ะ นี่ไง อันนี้อะไรอะ skin มีดสับเนื้อ บัตรออนไลน์ ของถูกเหมือนกันนะ 50 50 50 50 ของถูกครับ อุ้ยทำไมธนูมันแรงแพงจังอะหนู เอ้ย มันคือธนูใช่ไหมโบอะ มันเป็น skin เฉยๆอะก็คือ เป็นแค่ skin ก็คือไม่มี damage นะเป็นแค่ skin เฉยๆนะครับ อ๋อเนี่ยมี damage โอ้ยต้องเติมเยอะอยู่เหมือนกันนะเหมือนต้อง up เวลประมาณนั้น แต่ผมว่า damage ไม่น่าเวอร์นะ damage 20เอง ไม่น่าเวอร์ไม่น่าเวอร์เดี๋ยวต้องไปดูพวกของฟรีด้วยเป็นไง อ๋อนี่มีราคาสูงอุ้ยสูงสูงจริงโคตรแพง อันนี้เท่าไหร่วะ300ป่ะเออ อันนี้ก็600 damage ก็ต่างจากของฟรีมาประมาณ2เท่า3 2 2.5เท่าประมาณ อุปกรณ์ทำงาน ก็แต่ก็แพงนะ300 600ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อหินตีบวกเหรอหรืออะไร คืออะไรวะ ก็น่าจะเป็นอาวุธปกติแหละเอฟเฟกต์บวก15บวก15คงทน200ก็คือไม่พังแน่นอน เป็นปีกเพิ่มป้องกัน เพิ่มอะไรต่างๆเป็นของเติมราคาแพงอยู่นะครับ ราคาแพงอยู่ อันนี้ของฟรี ได้เลยอ่ะ อันนี้คือกูได้อะไรเนี่ย เอาได้แค่ตรงกลางใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน แลกของออนไลน์ damage 25อันนี้เป็นออนไลน์นะ ดาบ25นะครับ damage 25เดี๋ยวผมดู stat ก่อน25เร็วโจมตี1 cri 3%แล้วเราเอาไปเทียบกับของที่มันราคาถูกแล้วกัน ดูดิ เนี่ยคือถูกสุด damage 10 damage 20นะอันนี้คือแพงสุด20ความเร็วโจมตี2 cri 3ไอ้เหี้ยของออนไลน์แม่งดีพอๆของเติมเลยเฮ้ย ถามจริง เหี้ย เออเนี่ยพอๆกันเลย ความเสียหายอาวุธความเสียหายกายภาพคืออะไรอะ เฮ้ยแจ๋วครับเติมก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ แต่ไอของอันนั้นมันราคาแพงก็คือระดับ300 600ก็ ให้มันโกงหน่อยก็ได้ประมาณนั้น แต่เงินก็ต้องหนาหนาพอตัวนะ ได้อยู่ได้อยู่เซิร์ฟนี้ได้อยู่ผมว่าไม่น่าจะ overpower ไป น่าจะหมดละลองไปดูแถบนู้นหน่อยดิ คืออะไร ระบบอาชีพอาชีพ hunter อ๋อ เอาของ ไอ้พวกนี้ ถ้าผมเล่นผมน่าจะฟาร์ม ไม่ฟาร์มก็เป็น hunter แหละนะครับ ถ้าผมเล่นนะ ผมคิดอยู่ว่าผมจะมา live stream เซิร์ฟนี้ดีไหมอาจจะมาไลฟ์นะ Baby Shop สัตว์นี่เราต้องซื้อตรงนี้อย่างเดียวปะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่ชัวร์นะครับ ไปไหนต่อดีวะ คนเล่นตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม คนเล่นประมาณ ดูตรงไหนไว้เฮีย ก็ประมาณเนี้ย เยอะอยู่นะ ตอนผมเข้าเซิร์ฟมาประมาณ40กว่าคน นะครับ ผมว่าเยอะอยู่ เยอะอยู่ เจ๋วเลย ก็ลองดูสังคม ไม่น่าแย่มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเล่นระยะยาวครับ ถ้าเราจะดูสังคมด้วย อันนี้เป็น กล่อง ต้องลองเข้า Discord เข้าอะไรอย่างงี้ครับ ไปดูสังคมใน Discord อะ น่าจะชัวร์สุด เพราะ คนที่เข้า Discord ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนคนที่มันเล่นเซิร์ฟนี้ประจำจริงๆอะ ถึงจะเข้าอะไรประมาณนั้น ลองเข้าสังคมในลองเข้า Discord ไปดูสังคมดู ใครที่สนใจเซิร์ฟนี้นะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูอย่างอื่นต่อ ระบบแต่งงาน spawn สวยมากเลย สำหรับผมผมชอบ spawn สวยดีนะครับ อันนี้คืออะไรอะ ไม่น่าจะมีอะไรมั้งตรงนี้ ไม่น่าจะมีอะไร อ๋อ อย่าลืมว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นพัฒนาอยู่นะ เพราะฉะนั้นพวก quest พวกอะไรอาจจะน้อย เดี๋ยวต้องไปดูใน warp ครับ อาจจะมีโซน quest ลองมาดู PVP อันนี้คืออะไรอะ Community Zone เหรอ ผมอ่านถูกปะ Warp Zone or Dungeon Melee Zone Free Zone อันนี้คืออะไรไว้ที่พวก Donate Boss Pick Craft Zone ไป dungeon ก่อนเลยละกัน อ๋อ มันไม่ใช่ dungeon มันเป็นเหมือน โลกอีกโลกหนึ่งเลยเว้ย เป็นโลกแบบ เขาเรียกว่าเป็นโลกที่แบบ ตีมอนเลย ผจญภัยเลยไง มันไม่ใช่ dungeon ตอนแรกผมนึกว่า dungeon ที่เขามาถึงนี่คือจะเป็นแบบ เป็นจุด dungeon เขาเรียกว่าไงว่าแบบเป็นแค่ห้องโง่ๆอะไรเงี้ย จริงๆแล้วไม่ใช่นะ มันน่าจะมี up skill แต่ผมอัพไม่เป็น ไม่รู้มีเปล่า น่าจะมี เราไปดูกัน โอ้ย ใหญ่อยู่นะ ถ้ามันเป็น dungeon จริงก็คือเป็น dungeon ที่โคตรใหญ่เลย แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่ dungeon เนี่ย อย่างเงี้ยน่าจะเป็น dungeon ข้างในอย่างเงี้ย เนี่ย โอเค เนี่ย อันนี้คือ dungeon เฮ้ย แจ๋ว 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 MMO อย่างงี้ก็โอเคอยู่ แจ๋วเลย แจ๋วเลย เป็นทางเดินไปเรื่อย อันนี้เป็นน้ำ ไอ้ texture pack ผม ไอ้ ไม่ใช่ texture pack shader ผมมันโง่ เลยอาจจะดูไม่ค่อยสวยหน่อย เปลี่ยน texture pack ก่อน เอ้ย เปลี่ยน shader ก่อน เปลี่ยนตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย ลืม นี่ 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 เอ้ย เกมค้างเปล่า โอเค ประมาณนี้แล้วกัน shader map ใหญ่อยู่ map ใหญ่อยู่ ข้างหน้านี่มีอีกไหม ผมไอ้นี่ตาวะ ปรับ shader ใหม่ก่อน ลองดูนี้ดิ เฮ้ย สวย ไอ้นี่ทำดีมากเลย map dungeon น่าสนใจดีนะครับ ดาบไม้ damage ก็17แล้วนะ ผมว่าก็แรงดี มอนถึกดีครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสเกลปะ เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ อ๋อ เป็นสัตว์เลี้ยงจริงด้วย อ่าฮะ ต่อไปก็ผมพิมพ์ทับ warp ได้ปะ ทับ warp อ๋อได้เลย free zone นี่คือตรงนี้ที่เรากดไป Merry zone ก็คือไอ้ตรง โอเค โอเค เข้าใจละ อันนี้คืออะไรอะลานประมูลยศต่างๆ ราคาซื้อขาย pet store อันนี้ก็เหมือนเป็นจุด ก็คือเป็นจุดใน spawn แหละ ก็คือจุดใน spawn แต่ว่าเขาเอามาย่อยๆย่อยๆ ให้เราไม่ต้องเดินไปไกล ประมาณนี้ ลองมาหากันดู บอสหมูคืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นใน dungeon หรือเปล่า น่าจะเป็นใน dungeon ไปดู map PVP หน่อยดิ ไปดู map PVP หน่อย โอ้ย โล่งมาก โล่งมากครับ โล่งมาก น่าจะ PVP สนุกอยู่ รอการอัปเดตฮะ ผมว่าน่าจะมี quest แบบมายึดจุดกลาง PVP แล้วก็ไปแลกเป็นดาบ อย่างนี้แน่นอน ผมว่าน่าจะมี น่าจะหมดแล้วครับ อีเวนต์นี่น่าจะยังไม่มีอะไร น่าจะยังไม่มีอะไร ก็ แนะนำถ้าจะเล่นก็อยู่ใน Discord นะครับ แอดมินน่าจะประกาศ อีเวนต์เรื่อยๆ เนี่ยมีทุกทุ่มครึ่งด้วยเสาร์อาทิตย์ ลองดู แล้วก็ Warp Zone Random Nether Elder เป็นแบบ Random ด้วยนะอันเนี้ย โหบ้านใครวะเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะมั้งเซิร์ฟนี้ อุ้ย ไม่พูด จุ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  ผมไม่ผิด ผมไม่ผิด ผมไม่รู้ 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 ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น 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 ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ กู toxic เลยไง ผมไม่ผิดนะ ไม่มี protect นะ แอดมิน ผมไม่ผิดนะ ไม่มี protect นะ ผมไม่ผิดนะ เสร็จกูแค่นั้นแหละ หมด เฮีย ข้างในมีโพป่ะ มีโพรอดไป แอะ แอะแอะอ้าว น้อง ชิบหายแล้วมึงอะกด F3 จดพิกัดไว้ ใครอยากมาก็มา แค่นั้นแหละ ไปแล้ว <laughs> โคตรเกลียดเลย เฮ้ย น่าจะเซตของเขาแล้ว ไม่น่าเอามาเยอะนะ อ๋อเนี่ย มันมีโหลด resource pack ด้วยนะ ทางขวา กูเพิ่งเห็น รีวิวจบแล้ว นะครับ ต้องลองโหลดดู ผมไม่ได้โหลด ผมเสียดายวะ แอดมินผมขอโทษ ผมไม่เห็น ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย นี่โหลดได้ โหลดได้ โหลดได้ CSLRP ทับ CSLRP มันต้องโหลดครับ เพื่อที่จะดู skin อันไหนอ่ะ อันนี้ปะ โหลดยังอ่ะ อันนี้มัน Optifine อันนี้แหละน่าเป็นโหลด Resource น่าจะรออีกสักแป๊บหนึ่ง มันถึงจะโหลดให้มั้ง ไม่ชัวร์เหมือนกัน หรือผมปิดอะไรไว้ก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซิร์ฟนี้ ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวผมลองเช็คทับวาร์ปอีกที น่าจะหมดแล้วแหละ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ ผมจะต้องทำแบบเมื่อก่อนไหม ที่แบบ ปิดจอเป็น F1 แล้วก็เดินเรื่อยๆ พูดอะไรกับเซิร์ฟได้ไหม ทำหน่อยแล้วกันอะ เดี๋ยวผมจะเป็นแบบคัดไอ้นี่เอาไว้ ถ้า เขาเรียกว่าคัดอะไรวะ ที่มันแบบกดเลือกดูได้เลย มาดูตอนท้ายได้เลย ไม่ต้องมาดู ช่วงแรกๆก็ได้นะครับ โอเค เอาตามนั้นแล้วกัน ทำหน่อย ทำหน่อย กูไม่ได้ทำนานแล้วไง เอาสักหน่อยแล้วกัน โอเค โอ้ย ทำไมตัวกูเตี้ยอย่างวะ เดี๋ยว เอ้า เอากด shift เดี๋ยวนี้มันลงในนี้ไปเลยเหรอ เฮียกูเพิ่งรู้ระบบโคตรลับเลย อันนี้เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เกมน่าจะเป็นที่เกมมั้งอันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ชิบหายเลยเออชิบหายเลย สภาพเงี้ยแล้วมารีวิวเซิร์ฟเขาไอ้สัตว์ โอเค สำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนี้นะครับMC CraftCHALLENGE เนี่ย ผมว่ามันมี จะว่าเอาคะแนนผมเป็นหลักแล้วก็ฟังที่ผมรีวิวเป็นหลักไม่ได้นะต้องดูเองแล้วก็ลองเข้ามาเล่นเองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่น Minecraft ก็เลย เอาไว้เปรียบเทียบกับเซิร์ฟอื่นอะไรยังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังแล้วเนี่ยแล้วก็ลองเข้ามาเล่นกันเองดู นะครับอยู่สักวันสองวันถ้าโอเคก็เล่นยาวไปเลย สำหรับคนที่ต้องการจริงๆนะ สำหรับเซิร์ฟเนี้ยผมพูดเรื่อง spawn คือผมชอบ spawn มาก map สวยมากนะครับแล้วก็ ระบบค่อนข้างหลากหลายดี dungeon ทำสวย อะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือดีมากเลยมันค่อนข้างตรงสเปคผมในสมัยเมื่อก่อนก็คือ ของฟรีแจกค่อนข้างน้อยนะครับแจกคือแบบแค่เริ่มต้นพอไม่มีไม้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมเนี่ยอันนี้คือแบบโคตรชอบเลย แล้วก็ของเติม ไม่ได้ overpower ขนาดนั้นนะถ้าตังค์ไม่หนาพอแล้วก็อนาคตอ่ะผมว่าน่าจะมี quest ให้มันเท่าประมาณของเติม300 600ถ้าดูจากเติมเงิน50 บาทแล้วเนี่ยไอ้50 บาทอันนั้นอะที่เราดูกันรวมๆก็คือ150ได้ขั้นสุดมันก็พอๆกับดาบออนไลน์หรือดาบ quest อะที่เราดูกันอะพอๆกันผมเลยเชื่อว่าในอนาคตอะ น่าจะมีดาบ quest ที่ status เทียบกับ300 600นะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้ นะ เซิร์ฟนี้ ผมหาอะไรที่ผมไม่ชอบไม่ได้ว่ะ หาไม่ได้เลยเพราะว่า พวกเรื่อง donate เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคแล้วครับตอนเนี้ย คือเขาขายของแฟร์ด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนที่เราเล่นกันอย่างเงี้ยมันไม่มีขายชุดแฟร์ของแฟร์อะไรอย่างเงี้ยครับพอเดี๋ยวนี้มันมีอ่ะโอเคเรามีตัวเลือกในการที่เรา donate ให้เซิร์ฟแล้ว ไม่ overpower อะไรเงี้ยแอดมินก็ ผมดูแล้วน่าจะตั้งใจทำสุดๆเลย นะผมใครที่สนใจมาเล่นก็ลองมาเล่นเดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลไป ให้หมดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ไปดู สังคมอะไรข้างในด้วยนะบางทีเซิร์ฟดีแล้วสังคมมันไม่ดีมันก็ น่าจะเล่นไม่ค่อยสนุกนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับฝากกดติดตามด้วย รอบนี้น่าจะไม่หนีไปไหนละไว้เจอกัน